ไม่นะฟันหนูผุและดูฟันกรามเลย
ฟันผุ
ดูฟันกรามเลย เฮ้ยเราหนีออกไปแล้ว เฮ้ยพ่อ โอ้โหเหมือนพ่อมายืนรอหนูอะ ต่อยได้ด้วยนี่ เออแล้วเรามาต่อยน้ำแข็งทำไมอ่ะ แล้วดูนะดูนะพลังพลังตด
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกให้หาชะแลงอ่ะ
แล้วเรา เราจะออกไปไงอะ
งั้นหนูไปหาชะแลงซึ่ง
เอ้ยนี่ปีนปีน
ฮึบฮึบ เฮ้ยหนูมีชะแลงแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
หนูต่อยอะไรก็ไม่รู้อ่ะต่อยโครงกระดูกอ่ะตรงโครงกระดูกอ่ะ
เอ้ยนี่ไง พอพอได้แล้ว
เฮ้ยหนูเฮ้ย อ๋อคิดว่าตัวอะไร เธอนี่มันช่างทำลายโหดูดิ
เฮ้ยฟันฟันฟันน้องพีทฟัน
อุ้ย มีฟันปลอมด้วยฟันปลอมยาย โอ้เอาดูดิ มีฟันกรามได้ผุด้วยอ่ะน่าจะของพ่อนะอันเนี้ย
เออ
หนูไปด้วยอุ๊ย เฮ้ยฟันกรามมันตื่นขึ้นมาเดี๋ยว คุณตำรวจมาช่วยเรา ขอบคุณครับ เฮ้ย ต่อไปเราต้องไปห้องกล้องวงจรสินะ โอเคพ่อ
เราไปไหนอ่ะ
อย่างแรกเราต้องต่อยก่อนเลย <laughs> เพื่อที่จะได้เงิน
เฮ้ยนี่ไงเราสับสวิตช์นี่ไง
สับแล้ว เขาก็จะมีกระโดดทางก็ทางให้เรากระโดดนะ แล้วก็ค่อยๆกระโดด ทางนี้ฮึบ อ้าวพ่อตายอีกแล้ว
เราต้องหนีออกจากคลินิกใช่ปะ
ใช่ระหว่างนี้หนูก็ต่อย ตู้ต่อยต่อยทุกอย่างต่อยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องตำรวจหนูก็ต่อย เพื่อที่จะเอาเงิน เลือด
ต่อยหมดต่อยหมด
เลือดลดนะพ่อ
ได้เหรอ
ใช่ถ้าโดนสีเขียวๆอ่ะไอ้ขี้มูกอ่ะ
ไปไปเราต้องออกไปจากที่นี่
เปิดสวิตช์
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะแปรงสีฟันน้องพีท
เออแปรงสีฟันที่อยู่มามากกว่าสามปี
เฮ้ยเราต้องต่อยเหรอเราต้องต่อยแปรงสีฟันเหรอ
ใช่เราต้องต่อยแปรงสีฟัน แปรงสีฟันขึ้นลา เฮ้ย พ่อ
ยาสีฟันคอเกต
<laughs> ยาสีฟันคอเกต มันมีผ้าพันแผลให้เราใช่ปะแล้วมันก็จะมีหัวใจ drop เราก็เก็บได้เว้ย อ่ะ
นี่เราต้องไปไหนต่อ
นี่ไงเราต้องต่อยกำแพงตรงนี้โอ้ยพ่อตกลงไปแล้ว
ลง
รอหนูด้วยแอะ
เฮ้ยนี่เราอยู่ในคลินิกหรือเราอยู่ในไหนอะ
หนูก็ไม่รู้ไอ้
เออ
มีหนูด้วยต่อยต่อยเรียบร้อย
เฮ้ยน้องพีทรู้ต่อยพ่อไหมอะ
ไม่รู้อ่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะมันตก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 โบ ไม่พ่อโดนหนูต่อยอะดิ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
หนูจี๊ดจี๊ดอ่ะไม่ใช่หมายถึงหนูอ่ะเฮ้ย เขาซีนต่อไป นั่นมันคุณหมอไม่ใช่แพทย์
คุณหมอโดนชั้นทับ
น่าจะเป็นพยาบาลสรุปแพทย์หรือหมอพยาบาล เดี๋ยวเราช่วยเขาเลี้ยว ว่าไงครับ อะไรอะไรอ่ะ โอ้ น่าจะเป็นตู้ไอ้นี่นะ ช่วยเพิ่มพลังอุ้ยดูดิ มีคนใช้เต็มเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน
อ๋อ เราต้องใช้เงินเพื่อเพิ่มพลังเว้ย เออ หนูขอเพิ่มเป็นพลังหมัด และก็ damage และก็ความเร็ว โอเค ตังค์หมดเกลี้ยง
ตามเขาหมดแล้ว
ต่อยก่อน ต่อยเพื่อเอาตังค์ โหย ของดีฮะ ต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนเลยอ่ะ วันนี้อะไรไม่เอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เออ เราไปด้านต่อไปกัน
แปรงที่เอ้ยมีฟันปลอม
โอ้ย ฟันปลอมที่มีลูกตากระโดดได้ ไอ้มีอันติให้เราด้วยอ่ะ อุ้ยแล้วมันตายหมดเลยอ่ะ เก็บเหรียญก่อน เหรียญโคตรเยอะ ไปเร็วพ่อ ชึบชึบชึบ หูดูดิ เราต้องปล่อยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย หนูโดนบันไดทับ
พอต่อย พอต่อยบันไดหัก
<laughs> นี่เราย่อส่วนเป็นตัวเล็กหรือทุกอย่างมันใหญ่ไปหมด หนูอยากรู้
อุ๊ยแปรงแปรงแปรงสีฟัน
ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าเราเลย พ่อมาเร็ว โอ้ย หนูโดนใครต่อยก็ไม่รู้อ่ะ ใส่ไม่ดีเลย เอ่อ ต้องไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม พ่อมาเร็ว พ่อมายัง
โอเค
โอ้
เอาไป
ดูดิ นี่มันแบบว่า ข้างล่างน่าจะเป็นสเลดของคนไข้
โอ้ยในนี้บานเลยน้องพีท
แล้วก็ไปในนั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ แปรงสีฟันกับฟันปลอม
โห อะไรครับเนี่ยจะโอ้ยโอ้ยหนูเจ็บ หนูเจ็บ ไม่ขนามือ ไม่ขนามือ กระโดดทุบ ไม่ได้ โอ้ย เจ็บ โดนฟันปลอมกัด โคตรแสบ
โอ้ตายหมดเลย
เฮ้ย ขอเก็บเหรียญก่อน เฮ้ย หัวใจ ต้องเก็บ หัวใจมา โอเค ต่อไปเราต้องทำลายข้าวของใช่ไหมพ่อ เราเป็นนักทำลาย โจะโจะ ต่อไปที่เราต้องไปที่หนูเห็นนะพ่อ ตามหนูมา ออกจากห้อง มาเร็ว โอเค ออม เราต้องไปตรงนู้น ซึ่งเราต้องขึ้นไปตรงนี้ ดูดิ เพื่อนๆไปกันเต็มเลยอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
อุ้ย หนูเจอหนูด้วย โถโถตาย พ่อขึ้นมาดิ ออกมาจากห้องนั้นอ่ะ กระโดดขึ้นมา ตรงไฟ อุ้ย ไม่นะเพื่อน เพื่อนตาย โอ้
อันนี้เหรอ
ใช่ พ่อขึ้นบันไดมาเลย มีไฟด้วย
เอ้ยหนูเราโดนได้ปะเอื้อ
อะไร
หนูมันกัด
ใช่ หนูปิดวาล์วก่อนเลย พ่อไม่ปิดวาล์วเหรอ
วาวไหนอ่ะ
หรือว่าพ่อปิดไปแล้ว เออ วาล์วอะ พ่อปิดไปแล้ว
ไม่หรอ
มาเร็วขึ้นมาเร็ว โอ้ย เพื่อนตายกันเต็มเลยอะ หรือว่าเพื่อนไม่ได้ตุย ชึบ โอเค พ่อต้องวิดปิดวาล์วยัง
แล้ว
โอเค อุ้ยอันนี้เสียวมากคึบ มันจะขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ มาเร็วพ่อพ่อขึ้นมายังหนูก็โดดไปก่อนนะ เฮ้ย ฮึบ ลงมาแล้วเฮ้ยจุดตรวจใหม่ นี่มันเจ้าฟันปลอมนี่ดูดิ ไขมันสว่างแล้วมันเข้าไปในที่
แขนเป็นตะวาด
ใช่
อันนี้มันจะไปเจาะฟันใช่ไหม
ใช่เจาะฟัน
เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรอ่ะฟันโยกฟันโยก
น่าจะถอด <laughs> ฟันโยก
ฟันโยก
<laughs> พ่อพูดถูกนะอันนี้เศษฟันโยก นี่เรามาอยู่ในปากคนไข้อ่ะเนี่ยคนไข้กินอะไรไปบ้าง อุ้ย อ๋อ ห้องกล้องวงจรเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าตัวเอ้ยตัวสว่าน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณตำรวจช่วยเราให้ลุกขึ้นมาก่อน โอ้ยคุณตำรวจนี่เป็นคนดีจริงๆ อ๋อนี่คือวิดีโอนะ วิดีโอที่เขาเก็บได้ อุ้ยมี อะไรอะเด็ก เด็กวิ่งหนี
เอ้ยนี่นี่คุณหมอเอ้า
คุณหมอติด
คุณหมอโดนจับแล้วเอง
เออ แล้วเด็กกดมั่วเอ้าเด็กกดมั่วเอากลับไปถูกกันโลก
ดูหน้าดูหน้าเด็กเด็ก
เออ
ปากบวม
<laughs> ไม่อยากไม่อยาก เออแล้วจากนั้นก็สั่งตะมันตะวันภาพรังสีก็ได้
ทำให้คุณหมอกลายเป็นสัตว์ประหลาดใช่ปะ
บึ้ม เขาบอกว่าเราไม่มีสัญญาณตอนนี้เราต้องออกไปเอง พ่อเราต้องรีบออกไปขอความช่วยเหลือ
โอเค
และใครทุบของอยู่เนี่ย
เพื่อน
เวลาแบบนี้ยังมีเวลาทุบของ
เพื่อนนายหิวเหรอนายหิวเงินเหรอเพื่อนนายหิวหิวเงินเหรอ
<laughs>
อ่ะอ่ะ
คุณตำรวจมารอข้างล่างแล้วหนูไปก่อนดีกว่า ปึ๊บ มาแล้วจ้ามาแล้วโถโถ เราจะไปทางไหนอันเนี้ยพ่อ
ยู
ดูแป๊บนะ
ไหนเล็ก
เฮ้ยเพื่อนมากดเพื่อนมาหมุนวาล์ว แสดงว่าเราต้องหมุน
เฮ้ย
หมุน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  หมุนเสร็จแล้วนี่ไงไอ้ตรงนี้มันก็จะยืดขึ้นมา มาเร็วพ่อ
โอเค
ปึ๊บ โอ้ทางนี้โอเค ว้ายแปรงสีฟัน แปรงสีฟันขึ้นลานี่ หิวเงินหิวเงินหิวเงิน ของดีครับ ชึบ โอ้ยหนูขึ้นก่อนแล้วพ่อเงินหนูหมดแล้วเอ้ยเงินหนูเก็บได้หมด
ไปเร็วไปเร็ว
หมดแล้ว อุ้ยมันขึ้นไปไหนเนี่ยปึ๊บ อ่าหนูถึงจุดตรวจใหม่แล้วก็คือจุด save ต่อไปอ่ะคุณตามผมมานะ ผมเห็นเพื่อนมาตรงนี้อ่ะ นี่ปึ๊บ เฮ้ย พ่อมาเร็ว
ไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ยอันนี้กระไดอะไรอ่ะน้องพีทเออ
ใช่อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฟันฟัน
ไม่ใช่ ไม่ได้ฟัน ใช่ ถูกแล้วมันคือฟัน เฮ้ย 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 เราต้องขึ้นบันได เราต้องต่อบันไดแล้วขึ้นไป
เออพ่อโดนมันจับ หนูขึ้นทันปะ
หนูขึ้นทัน หนูกระโดดยิกยิกยิกเลยอ่ะ อยากต่อยกับมันสักครั้งว่ะ มาดิ ฟันปลอมโจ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 อ้ายหนูโดนสว่านจับตายเลย
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
ไม่น่าเล่นกับมันเลย เฮ้ย รอหนูด้วยเอ้ย โดน โดนขี้มูกหรือเสลดก็ไม่รู้
อืม
มีแปรงสีฟันยังหลงเหลืออยู่ในนี้ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แมงมุม ตกใจหมด เราอัปเกรดก่อนไหมพ่อ
โอเค
เราอัปเกรดเป็นแบบว่า หัวใจเพิ่มขึ้น กูจะเพิ่มหัวใจอย่างเดียวเลย เพราะว่าหัวใจหนูน้อยมาก นี่ก็จะมีขี้มูก โอ้ย เจ็บ เราต้องหากล่องหัวใจอ่ะ โอ้ ไม่มีเลย ไปเร็วพ่อ
ไปทางไหน
ทางนี้อ่ะ เฉียวเฉียวนิดเดียว มาเร็วพ่อ หนูขึ้นก่อนแล้วนะ หมุนแล้วอ้าวแล้วเราไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้
ทางไหน
ทางนี้ พ่อต้องไปปิดวาล์วข้างบนก่อน ตรงนั้นแหละ เออ มันมีไอตัวพิษตรงนี้ด้วยอ่ะ มันปลา มันคือไอ้นี่อะไรนะ ฟันปลอมยายที่ติดพิษ ติดเชื้อ เหงือกเป็นสีเขียว เราต้องค่อยๆต่อย มันจะกระโดดหนีเรา มันก็ปาใส่เรา โอ้ย มันปาเสลดใส่อ่ะพ่อ
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
ระวังนะพ่อ เฮ้ย เจอฟันปลอมยายอีกแล้วอ๋อเราต้องต่อยอันนี้เฮ้ย หนูกดต่อยไปแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย มันพุ่งไปทุบกำแพงพังเลยอ่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำคืออะไร
หนูเห็นข้างบนบ้านมีแมงมุมด้วยอ่ะระวังนะ
เออ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อน
เราจะแล้วเราจะไปไงอ่ะ